ด็อกเตอร์เฮนรี่ลูมิส นี่ซาร่าเบนเน็ต ผู้เชี่ยวชาญด้านภารกิจนี้ เดี๋ยวภารกิจอะไร นี่จะเป็นการแพทย์ยุคใหม่ ที่ช่วยชีวิตนับไม่ถ้วน มาจากไดโนเสาร์พันธุ์ใหญ่ โอ้แม่เจ้า ถือว่าเราโชคดีที่สายพันธุ์ทั้งหมดนี้อยู่รวมในที่เดียวกัน พรุ่งนี้คุณพร้อมไหม ฉันรับประกันความปลอดภัยแบบไปลุ้นเอา ลุ้นเอาเหรอ หมอนี่ เขาเก่งสุดเรื่องขนของหรือที่ที่ไม่ควรไป บนทางขึ้นบาเบโนส หลบหน่วยยางฝั่งซึ่งเหลือไม่เยอะแล้ว <laughs> ไม่มีใครโง่ไปที่ที่เราจะไป เกาะแห่งนี้เป็นที่วิจัย ของจูราสสิกปาร์คเดิม เราต้องเก็บ ดี เอ็น เอ ไดโนเสาร์ยักษ์สามสายพันธุ์ ต้องเก็บตัวอย่างแค่จากไข่เหรอ ไปเก็บจากพ่อแม่มันก็ได้ ทั้งกินเนื้อและบินได้ตัวเท่า เอฟ สิบหก งั้นให้ไวดีกว่านะ สวยแล้ว ไดโนเสาร์กลุ่มนี้อันตรายเกินกว่าที่จะอยู่ในปาร์ค อย่าบอกว่าแรปเตอร์ มันคือแรปเตอร์ ตัวโหดของโหดสุด ถูกทิ้งไว้ที่นี่ มาเลย ด้านแค่เรามาในที่ที่ไม่ใช่ที่ของเรา การจะรอดคือเรื่องยาก พวกนี้ตัวอะไร มันกำลังจะช่วยโมซาซอร์ปกป้องอาณาเขต ซุ่มตามล่า ที่พูดมาไม่เห็นดีสักอย่าง